สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูหยกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ครูหยกก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของวัสดุค่ะ ซึ่งจะได้เรียนเกี่ยวกับการให้ความร้อนและการให้ความเย็นค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ จากการทำกิจกรรมในครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทดลองกันไปทำให้เราทราบว่าวัสดุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงวัสดุอาจทำให้สมบัติของวัสดุเปลี่ยนแปลงไปด้วยค่ะ การให้ความร้อนนะคะ คือกระบวนการเพิ่มความร้อนให้แก่วัสดุนะคะ เพื่อให้วัสดุมีอุณหภูมิสูงขึ้น เช่น การเผา การตากแดดค่ะ การให้ความเย็นนะคะ คือกระบวนการกำจัดความร้อนออกจากวัสดุ เพื่อให้วัสดุมีอุณหภูมิลดลง เช่น การนำไปแช่แข็ง การตั้งทิ้งไว้โดยไม่ให้ความร้อนเพิ่มนะคะ ตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของวัสดุเมื่อทำให้ร้อนขึ้นหรือเย็นลง ตัวอย่างแรกนะคะคืออิฐค่ะเด็กๆ การเผาก้อนดินเหนียวนะคะ เพื่อทำเป็นอิฐทำให้สีและความแข็งของดินเหนียวเปลี่ยนไปค่ะ ในตัวอย่างที่2นะคะ ข้าวโพดคั่วค่ะ การทำข้าวโพดคั่วนะคะ เป็นการให้ความร้อนแก่เมล็ดข้าวโพดทำให้รูปร่างของเมล็ดข้าวโพดนะคะ เปลี่ยนไปค่ะ เป่าแก้วนะคะ การเป่าแก้วเป็นการให้ความร้อนจนแก้วหลอมแล้วดัดให้เป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เยลลี่หรือวุ้นนะคะ เมื่อเรานำน้ำอุ่นนะคะ ผสมกับเยลลี่หรือวุ้นนะคะ แล้วตั้งทิ้งไว้นะคะ จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะเด็กๆ น้ำ เมื่อนำน้ำไปให้ความเย็นจัด จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างกายเป็นน้ำแข็งนะคะ ต่อไปนะคะครูหยกขอชวนเด็กๆนะคะ มาทำแบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่2นะคะ ซึ่งแบบฝึกนี้จะอยู่หนังสือวิทยาศาสตร์เล่มสีฟ้าหน้าที่ 66 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เด็กๆจะต้องขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เราไปดูในข้อที่ 1 พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าการกระทำใดที่ทำให้เทียนไข ภาพซ้ายมือกลายเป็นเทียนไข ภาพขวามือได้คะ ใช่แล้วค่ะ การทำให้ร้อนขึ้นโดยการจุดไฟใช่ไหมคะเมื่อจุดไฟตรงชนวนของเทียนไขแล้ว เทียนไขก็จะหลอมเหลวนะคะ ทำให้เทียนไขมีรูปร่างเปลี่ยนไปค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูในข้อที่ 2 พร้อมกันเลยค่ะ ในข้อที่ 2 เด็กๆคิดว่าการกระทำใดที่ทำให้ไข่ดิบกลายเป็นไข่สุกได้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ การทำให้ร้อนขึ้นโดยการนำไข่ดิบไปต้มให้สุกนั่นเองค่ะ เราไปดูกันต่อในข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ในข้อที่ 3 นะคะ เด็กๆคิดว่าการกระทำใดที่ทำให้น้ำในแก้วภาพซ้ายมือนะคะ กลายเป็นน้ำที่กำลังเดือด ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ การทำให้ร้อนขึ้นนั่นเอง โดยการนำน้ำไปต้มนะคะ ซึ่งเป็นการให้ความร้อนนะคะ ไปดูต่อในข้อที่ 4 นะคะ เด็กๆคิดว่าการกระทำใดที่ทำให้น้ำเปล่าที่อยู่ในแก้วนี้กลายเป็นก้อนน้ำแข็งได้คะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน การทำให้เย็นลงนั่นเองโดยการนำน้ำไปแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นนะคะ ต่อไปเราไปดูต่อในข้อที่ 5 นะคะ เด็กๆคิดว่าการกระทำใดที่ทำให้น้ำผลไม้ ซึ่งก็คือน้ำกีวีนะคะ กลายเป็นไอศกรีมกีวีได้ ใช่แล้วค่ะ ก็คือการทำให้เย็นลงนั่นเอง โดยการนำไปแช่ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นนะคะ เอาละค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว เด็กๆคิดว่าการกระทำใดที่ทำให้น่องไก่ดิบในภาพซ้ายมือกลายเป็นน่องไก่ที่สุกพร้อมรับประทาน เก่งมากๆค่ะทุกคนก็คือการทำให้ร้อนขึ้นนะคะ โดยการนำไปทอดหรือนำไปย่างนะคะ ต่อไปนะคะครูหยกขอชวนเด็กๆมาทำสรุปสาระสำคัญประจำเรื่องที่1นะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้า 67 นะคะ ในกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมข้อความลงในแผนผังนะคะ เพื่อสรุปเกี่ยวกับเรื่องวัสดุน่ารู้นะคะ ในเรื่องวัสดุน่ารู้นะคะ ก็มี 2 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกก็คือการประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ และหัวข้อที่2ก็คือการเปลี่ยนแปลงของวัสดุนั่นเองค่ะ เราไปดูในหัวข้อที่1กันก่อนเลย ในหัวข้อที่1นะคะ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย วัตถุบางชนิดนะคะ อาจทำจากอะไรนะ ชิ้นส่วนย่อยนั่นเองค่ะ เรานำชิ้นส่วนย่อยมาประกอบเข้าด้วยกัน ซึ่งเราสามารถแยกชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นนะคะ ออกจากกันได้ แล้วนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ค่ะ เช่นอะไรเอ่ย เช่นกำแพงที่ทำจากอิฐหลายๆก้อนนะคะ เราสามารถแยกอิฐออกมาประกอบเป็นพื้นทางเดินได้นะคะ นอกจากกำแพงแล้วเด็กๆคิดว่ามีวัตถุอย่างอื่นอีกไหมคะ ถ้าเด็กๆมีตัวอย่างอื่น เด็กๆสามารถตอบลงไปในคำตอบนี้ได้เลยนะคะ เก่งมากๆค่ะทุกคน ต่อไปเราไปดูการเปลี่ยนแปลงของวัสดุพร้อมๆกันเลยค่ะ วัสดุบางชนิดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสี รูปร่าง หรือลักษณะภายนอกอื่นๆนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ การกระทำใดที่ทำให้วัสดุบางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงสี รูปร่าง หรือลักษณะภายนอกอื่นๆได้ จำการทดลองได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุบางชนิดนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงสี รูปร่าง หรือลักษณะภายนอกอื่นๆ เมื่อถูกทำให้ร้อนขึ้น หรือเย็นลงนั่นเอง เก่งมากๆค่ะทุกคน ในการทดลองมีอะไรบ้างนะ เช่นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตจะหลอมเหลวเมื่อโดนความร้อน ในตอนที่เรานำหม้อสแตนเลสที่มีช็อกโกแลตใช่ไหมคะ ไปวางบนถ้วยน้ำร้อน ช็อกโกแลตจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการหลอมเหลวนั่นเอง แล้วเมื่อเรานำช็อกโกแลตไปวางบนถ้วยน้ำเย็นจะเกิดอะไรขึ้นนะ จำได้ไหม ใช่แล้วค่ะ ช็อกโกแลตก็จะแข็งตัวนะคะ เมื่อทำให้เย็นลงนั่นเอง สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ คุณครูหยกนะคะ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกนอกบ้านนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ครูหยกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ครูหยกคิดถึงทุกคนนะคะ